พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยะลากันครับคุณผู้ชมครับ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาเยือนศอบต.นะครับพร้อมหนุนงานพัฒนาเยาวชนเด็กและสตรี มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิต มุ่งสร้างสันติสุขเพื่อสันติภาพครับ พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ หรือศอบต.นะครับนำคณะผู้บริหารศอบต.ให้การต้อนรับนายโรเบิร์ต เอฟ. โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมด้วยผู้อำนวยการและคณะทำงานองค์การเพื่อพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาสำนักงานภาคพื้นเอเชียนะครับที่ห้องรับรองชั้น 3 อาคารศอบต.โดยนายโรเบิร์ต เอฟ. โกเดกเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาได้กล่าวถึงการมาเยือนศอบต.ว่า หวังที่จะกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือในการทำงานต่อไปในอนาคตโดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการดูแลและพัฒนาเด็กและเยาวชนและสตรี ซึ่งที่ผ่านมายูเซดนะครับได้ทำงานร่วมกับศอบต.และหน่วยงานในพื้นที่มาโดยตลอด ทั้งนี้ในปี 2568 จะมีโครงการใหม่ที่มุ่งเป้าหมายไปที่เด็กและสตรีในพื้นที่ ซึ่งจะมีการทำงานร่วมกับมูลนิธิคีนันจะมีการสนับสนุนเงินทุนส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับศอบต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ด้านเลขาธิการศอบต.ค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาและยูเซดที่ให้ความสำคัญกับเด็กและสตรีในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากเป็นบุคคลสำคัญทั้งปัจจุบันและอนาคตในการยกระดับพื้นที่และสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในชายแดนใต้อย่างไรก็ตามในปีที่ผ่านมาศอบต.ได้ดำเนินงานพัฒนาโดยเน้นกิจกรรมไปในระดับฐานรากเพราะคิดว่าฐานความมั่นคงของครอบครัวเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาซึ่งโครงการพัฒนาเด็กและสตรีก็อยู่ในแผนงานของศอบต.และแผนยุทธศาสตร์ของชาติด้วย อย่างไรก็ตามค่ะวิถีชีวิตของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความเป็นเอกลักษณ์และมีความเฉพาะในบางเรื่องซึ่งรัฐบาลสามารถนำมาพัฒนาจุดเด่นนี้เพื่อต่อยอดต่อไปในอนาคตได้อย่างไรก็ตามหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนการลงทุนจากผู้ประกอบการทั้งคนในและนอกพื้นที่เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงแก่ประชาชน ทั้งนี้นะคะเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาก็ยังได้สอบถามถึงความเชื่อมั่นในสถานการณ์ความไม่สงบของจังหวัดชายแดนใต้ในอนาคตว่าเป็นอย่างไรภายใต้โครงสร้างและรัฐบาลชุดใหม่นี้ซึ่งเลขาธิการศอบต.ก็ได้กล่าวถึงเรื่องดังกล่าวว่าศอบต.มีการดำเนินงานภายใต้นโยบายของรัฐบาลการพัฒนานำหน้าความมั่นคงที่มุ่งสร้างสันติสุขเพื่อสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนค่ะ